ฟันเฮียมันซีกเล็กมาก
เออฟันจิ๋วหลิว
เฮียปากกว้างๆมองไม่เห็น โอ้ฟันเฮียมันครอบยากนะเพราะว่า มันเล็กมากเลยไม่มีร่องให้เข้า
เฮียขัดฟันบ้างเปล่าอ่ะ
เข้าแล้วเข้าแล้วโอเคอีกข้างนึง
ถูกซี่นะป๊าป๊า
อย่าไปโดนฟันที่มันขึ้นใหม่นะ
มันไม่มีทางหลุดมันไม่มีทางหลุดหรอกฟันที่ขึ้นใหม่มันทำไม่ได้ เราแค่เข้าไปเฉยๆ
ใช่
ให้มันยุง ข้างหน้าง่ายกว่าเยอะนะ
ใช่มันข้าง
โอ้ยยาก
อ่ะโดนเลย
โอ้ย
อ่ะห่างกระจก อ่ะห่างกระจก
มันเอา
ๆอ๋อต้องส่องกระจก
มาขยับมาเอาไอ้ข้างหน้าเนี่ยง่ายกว่าให้มันอยู่ข้างหน้าเนี่ย
อ๋อ
อยู่มุมปากเนี่ย อยาก
อ่ะ
ไม่ให้จะดึงเลย
ยังป๊าป๊ายังคลองไม่เสร็จเลย
ไอ้
มันไม่ได้ผูกเชือกเลย
เฮีย
ต้องผูกเหมือนปมมา
ยังคลองไม่เสร็จเลยเฮีย
เจ็บอะไรเงี้ยหรือว่าอะไร
ใช่เจ็บ
เจ็บตรงไหน
เจ็บตรงฟันเหรอลูก
โอเคยังไม่ได้ดึงนะเดี๋ยวป้าต้องผูกปมก่อนนะ
ให้หลุดอ่ะ
อะไรนะ
ให้หลุดก็จะทีนะ
<laughs> ถ้าไม่หลุดฟันแท้ก็หลุดแท้
เก็บมือเก็บ
ไม่มีทางบันไดมันต้องหลุดถ้าเกิดป้าผูกเชือกไปแล้วเอาอ้าปากก่อนมองให้ผูกอยู่
ให้มองเห็นก่อนว่าเป็นซี่นั้นจริงๆหรือเปล่า
เออไม่ใช่มันเสี้ยนอยู่แล้วเพียงแต่ว่า มันต้องผูกให้ถึงข้างล่างที่หลุดมา ถึงโคน ฟันมันจะหลุดจริงเนี่ยโอ้โหแค่ผูกก็จะหลุดแล้ว
ฮะ
เนี่ย
อ่ะ
หนึ่ง
เดี๋ยวยังขอผูกก่อนนะต้องผูกแน่นๆคำแรกของแท้ ยาไหม <laughs> ขอเล็งมุมก่อน <laughs> เสียวไปกันเนี่ย ขอปาดูดิ ขอดูกัน โอเคดูจอทำเร็วได้ไหม อย่าปากกว้างๆเลย
ป๊าป๊าให้ป๊าป๊าดูก่อนให้ป๊าป๊าดูก่อน
ปากกว้างๆหนึ่งสอง หลุดมาเลยเห็นไหมคาฟันเลยนี่หลุดแล้วเห็นไหมไม่มีเลือดด้วยไอ้บ้วนปากไอ้บ้วนปาก
อุ๊ยอุ๊ย หือเป็นไงบ้างเจ็บไหม เจ็บป้าเจ็บหรือไม่เจ็บ
เจ็บตอนหัว
โอเคแต่ตอนดึงเจ็บไหมครับ
เจ็บ
ไม่เจ็บสุดยอดป๊าป๊ามือเบาใช่ไหม